พีท ทองเจือเปิดปากดราม่าม้างสองตระกูล ถ้าเป็นผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน ต้องบอกเลยว่าล่าสุดพีท ทองเจือก็ได้ออกมาเปิดปากครั้งแรกดราม่าม้างสองตระกูล ถ้าเป็นผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน เป็นมหากาพย์ดราม่าเมื่อเพจดังออกมาชี้เป้า คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว เพราะฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายทักไปคุยกับหน้ากากผักขมปี จนโบชยาดาออกมาชี้แจงทันทีว่าข่าวเรื่องลูกชายจีบสาวไม่เป็นความจริง ในขณะที่ทางด้านของครอบครัวพีท ทองเจือยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใด และในเวลาต่อมาฟุกเกิดพลนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านรายการแฉตอนฟุกนางตรีเล่าชีวิตการเลี้ยงลูก รีวิวร้านอาหารจองคิว สาม ปี จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งช่วงหนึ่งในรายการก็ได้เคลียร์ชัดดราม่าดังกล่าว โดยพิธีกรได้ถามว่าสาเหตุจบความสัมพันธ์เกิดจากพ่อด่ากราดแฟนลูกสาว ก็ข่าวมันก็เป็นข่าว แต่ความจริงเขาลดความสัมพันธ์กันจากแฟนก็เหลือเป็นเพื่อนกัน ซึ่งผมก็ว่าดีแล้วตั้งแต่ต้น ซึ่งประมาณนี้กำลังดีกำลังสวย มีปัญหากันระหว่างสองครอบครัว ทำในฐานะที่อ่านข่าวมา พ่อแม่ไม่ได้ทะเลาะกัน เท่าที่รู้คือพี่พีทก็คุยกับคุณโบคุยกัน แต่ไม่ได้ทะเลาะกัน ผมไม่ได้คุยด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่ได้มีการทะเลาะกันแน่นอน ข่าวมันก็เว่อร์ไป ส่วนเรื่องแอลลี่ก็ไม่ได้เป็นความจริง อาชิไม่มีความเจ้าชู้เลยและล่าสุดพีท ทองเจือ นั้นก็ได้เปิดปากครั้งแรกดราม่าหมางสองตระกูล ถ้าเป็นลูกผู้ชายมีปัญหาก็มาเคลียร์กัน โดยพีท ทองเจือได้จัดงานเปิดตัวซิงเกิลแรกของลูกสาวคนโตอย่างน้องเซย่า ช่วงหนึ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าว่าน้องมิย่าเครียดไหม น้องไม่เครียด ผมบอกน้องเสมอตั้งแต่เด็กว่าผมสมัยก่อนหนักกว่านี้เยอะ หน้าหนึ่งได้ลงตลอด ก็ให้เขาทำความเข้าใจพี่ๆนักข่าวเป็นสิ่งสำคัญ พอข่าวออกไปแล้ว สิ่งที่เรา control ไม่ได้คือความคิดของคน ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเราทำผิดและเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ก็ต้องได้รับการลงโทษจากกฎหมาย หรือถ้าเราทำให้คนไม่พอใจเป็นการส่วนตัว แล้วรู้จักเป็นการส่วนตัวก็ควรต้องคุยกัน แต่สำหรับคนอื่นที่เราไม่รู้จัก หรือเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ เขาไม่พอใจเรา หรือเราไม่ได้ชอบเขา อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของเรา กลายเป็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน จริงๆการทะเลาะกัน ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นพ่อ ถ้ามีปัญหาก็มาเคลียร์กัน แต่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่เห็นเขาจะโทรมาคุยอะไรกับผม ซึ่งคนอื่นก็ไม่ใช่คนตรงๆ หมายถึงคนรอบๆข้าง ผมถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถ้ามีปัญหาก็มาคุยกัน แต่ถ้าไม่คุยก็แสดงว่าไม่มีปัญหา หรือว่าถ้ามีปัญหาแล้วไม่พอใจกันจะทะเลาะกัน จะตะลุมบอนกัน อันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นหนึ่ง แต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ก็ตามนั้น ต้องคอยคุมเรื่องความรักของลูกๆให้เข้มขึ้นไหม ไม่เลยครับ ทุกคนต้องเรียนรู้การใช้ชีวิต ผมเชื่อว่าหลายๆคน พ่อแม่บอกอะไรฟังจริง แต่จะทำอีกเรื่องหนึ่ง แล้วถ้าเวลาบังคับหรือปิดกั้น แล้วเขาแอบไปทำมันหนักกว่าเดิมนะ ก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิต เราแค่สร้างวัคซีนที่ดีให้เขาเท่านั้นเอง